กราบสวัสดีสมาชิก FC ที่ติดตามกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะคะ แข่งขันกันที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มทางทีวีช่อง True 24 นะคะ และแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ มวยทำการแข่งขันในรายการ 2 ช่วงรวมแล้ว 9 คู่นะคะ แต่ในวันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้น มาฝากสมาชิก FC 4 คู่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ คู่รองและคู่เอกในช่วงแรกนั่นก็หมายความว่าคู่ที่ 3 กับคู่ที่ 4 นะคะ และจากนั้นก็เป็นคู่รองและคู่เอกในช่วงที่ 2 นั่นก็หมายความว่าคู่ที่ 8 กับคู่ที่ 9 นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ และก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ แล้วก็อยากจะขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรากลับมาดูกันนะคะว่า4คู่ที่หยิบยกมาในวันนี้มีใครชกกับใครบ้างนะคะ คู่รองของรายการในช่วงแรกที่จะทำการชกเป็นคู่ที่ 3 นั่นก็คือ เพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะคะ พิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์ค่ะ จะเจอกับเหนือพยัคฆ์โกยบางคอแหลม พิกัดน้ำหนัก 106 ปอนด์นะคะ ต่อกัน 1 ปอนด์ค่ะ และคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในช่วงแรกนะคะ เด่นผาด่างแดงรถดีค่ะ พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นะคะ เจอกับเพชรกาก้าระนองมวยไทย120 ปอนด์เช่นกันนะคะ และคู่ที่ 8 ของรายการซึ่งเป็นคู่รองในช่วงที่ 2 นะคะ เป็นการพบกันระหว่างเจริญสุขบุญลานามวยไทยจะเจอกับชายโทนวออุรชานะคะ พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ค่ะ และปิดท้ายรายการกันด้วยคู่มวยล้างตาสางแค้นกันนะคะ เป็นการพบกันระหว่างเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ค่ะ จะเจอกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะ ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาจากที่ ทางฝั่งของเพชรน้ำหนึ่งเคยชนะมา1ไฟและล่าสุดมาเจอกันก็เสมอกันไปนะคะนัดนี้เรามาดูกันว่าคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองจะสามารถสางแค้นได้หรือไม่นะคะมาดูกันที่คู่แรกของรายการนะคะเป็นการพบกันระหว่างเพชรนักชกมุมแดงนะคะเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงค่ะพิกัดน้ำหนัก105ปอนด์นะคะนักชกวัย16ปีจากจังหวัดอุบลนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบาสทุ่งเขาหลวงค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะชกมวยมาก็50กว่าไฟแล้วนะคะน้ำหนักปล่อยๆก็50กิโลกรัมนะคะเป็นมวยเข่าในเหนียวเปิดเกมสาดแข้งล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะคะปลายแข็งแกร่ง3ฟอร์มหลังนะคะมีชนะน็อกยก4วันมีชัย TKD มวยไทยเมื่อวันที่26กันยายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นต่อยไว้ที่พิกัดน้ำหนัก102ปอนด์ค่ะแพ้คะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองนะคะเมื่อ วันนั้นแพ้ที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก103ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะชนะคะแนนน็อตใหม่ JP Power เมื่อวันที่12ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก104ปอนด์ค่ะมาดูทางฝั่งคู่ชกมุมน้ำเงินนะคะเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมหรือจาติกอุบลนะคะ พิกัดน้ำหนัก106ปอนด์ค่ะก็หมายความว่าต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์นั่นเองนะคะ นักชกวัย16ปีเท่ากันนะคะสูง166เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลนะคะชกมา30กว่าไฟนะคะ35-36 ไฟนะคะน้ำหนักปล่อยๆ51กิโลค่ะเป็นมวยเดินหน้าคว้าคอตีเข่านะคะสองไฟหลังนะคะชนะน็อกยก4เพชรแดงวันของโอม WKO เมื่อวันที่3ธันวาคมที่รังสิตค่ะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก106ปอนด์นะคะแพ้คะแนน Facebook ติ๊กฟาร์มครูควายงามเมื่อวันที่24ธันวาคมที่ศึกช้างเกียรติเพชรสัญจรค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก107ปอนด์นะคะคู่นี้ถือเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวอุบลราชธานีเลยนะคะเป็นมวยเข่าเจอเข่าเป็นมวยดาวรุ่งรุ่นเล็กๆ104 105ปอนด์6ปอนด์นะคะ สำหรับคู่นี้ปาดหัวตัวเท่านะคะห่างกันก็ไม่มากมายนะทางฝั่งของเพชรพอใจเนี่ยจะต่อยอยู่เวทเล็กๆเด็กๆนะคะไฟล่าสุดที่มาเจอกับเจ้าน็อตใหม่เป็นไฟที่เพชรพอใจทำผลงานได้ดีมากเลยนะคะสามารถเขาเรียกว่าน็อตใหม่ก็เป็นมวยที่สดดีๆตัวหนึ่งนะคะรูปร่างดีด้วยแต่ทางฝั่งของเพชรพอใจสามารถเร่งขึ้นมาได้แล้วก็เอาชนะมาได้ในวันนั้นก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นเลยนะคะ ส่วนทั้งเจ้าเหนือพยัคฆ์นะคะ จากที่กูบนค่ายบางก๋วยบางคอแหลมค่ายนี้ทำมวยดีเลยนะคะ แข็งแกร่งแข็งแรงนะ โดยเฉพาะเป็นมวยที่เดินหน้าตีเข่าวันนี้ได้มาต่อยในเวท106ปอนด์ก็มองว่าเป็นเวทที่ดีๆของตัวเอง และเป็นเวทน้ำหนักที่ได้เปรียบก็เป็นเวทใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นด้วยมุมมองทัศนะของมวยคู่นี้นะคะแลกเข่าในกันทีต่อทีนะคะเบียดไปเบียดมาเสียดสีกันไปปลายๆเนี่ยทางเหนือพยัคฆ์ที่ ได้ต่อยในเวทใหญ่เวทตัวเองเนี่ยคิดว่าจะสามารถยืนยงได้ยืนระยะได้ดีกว่านะคะสำหรับคู่เปิดหัวของรายการคู่ที่3นะคะในศึกเพชรยินดีนะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมนะคะจะชนะเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงค่ะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย MM98 นะคะและก็ที่สำคัญเลยนะคะอยากให้ทุกท่านกดติดตามเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเราเพื่อรับเอาข่าวสารข้อมูลดีๆทัศนะดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะคะนอกจากนั้นก็อย่างที่บอกให้เสมอเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆที่ได้รับไปขอให้นำไปใช้ไปให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะถ้าเราอยู่ในตัวที่ได้เปรียบแล้วจงใช้ความได้เปรียบนั้นให้เป็นประโยชน์แต่งตัวบังทุนกินสองข้างสำหรับคำว่ามวยไทยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเราคิดว่าแน่แล้วเราคิดว่าใช่แล้วกลางอากาศยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเข้าตัวถูกต้องรู้จักออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างนะคะก็ไปต่อกันที่คู่ที่4ของรายการนั่นก็คือหมายความว่าชกเป็นคู่เอกในช่วงแรกเลยนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างเด่นผาด่างแดงรถดีซึ่งทำการชกเป็นมุมอยู่ฝั่งทางมุมแดงนะคะพิกัดน้ำหนัก120ปอนด์ค่ะนักชกวัย18ปีนะคะสูง175เซนติเมตรค่ะจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะคะของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญของเรานั่นเองนะคะชกมวยมาก็60กว่าไฟต์แล้วนะคะน้ำหนักปล่อยๆ59กิโลค่ะเป็นมวยขวาเข่าในเกาะในปล้ำตีรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะคะเดินติดดีปลายแข็งแกร่งกว่านะคะ3ไฟหลังนะคะแพ้น็อกยก3สะเดาทองนุ้ย4มุมเมืองเมื่อวันที่30กันยายนที่ศึกฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ค่ะชนะคะแนนชรันพยัคฆ์3แผ่นดินเมื่อวันที่5ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ค่ะและล่าสุดก็ชนะคะแนนชรันพยัคฆ์3แผ่นดินเมื่อวันที่3มกราคมที่รังสิตนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ค่ะมาดูทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเพชรกาก้าระนองมวยไทยค่ะ พิกัดน้ำหนัก120ปอนด์นะคะ นักชกวัย 19 ปีค่ะ สูง 170 เซนติเมตรจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ของเสี่ยเบนนะคะ ชกมวยมาก็ 60 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลนะคะ เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียว แข้งขวาแรงศอกคมได้ลุ้นตลอดแข็งแรงนะคะ 3 ฟอร์มหลังแพ้น็อกยก 3 เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่สนามมวยรังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์นะคะ แพ้คะแนน 1 อำนาจอึ่งอุบลเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่รังสิตวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์นะคะ ล่าสุดชนะน็อกซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่สนามมวยรังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะ สำหรับมวยคู่นี้นะคะ ต้นต้นหนักแรงหมัดหนักศอกแรง เดินใส่อะไรจำมวยซ้ายก็อยู่ที่ทางฝั่งของเพชรกาก้า ด้วยเวทก็ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบนะคะ เพราะว่าต่อยกันไว้ที่ 117 18 พอๆกันวันนี้ปล่อยมาต่อย 120 ก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับทางฝั่งของเด่นผาด่าง เพราะเป็นมวยที่รูปร่างใหญ่กว่าได้เปรียบ รูปร่างนะคะ ได้เปรียบรูปร่างแล้วก็เป็นมวยที่เขาเรียกว่าต้นต้นทำใจนิดนึงแต่ปลายปลายเดินติดเดินในมีตีนนำเข้าไปแล้วก็จับในตีเนี่ยตีแข็งแรงแข็งแกร่งมากเลยนะสำหรับ ฝั่งของเด่นผาด่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็การผ่านตัวมวยเบอร์มวยโดยเฉพาะไฟต์2ไฟต์หลังสุดสดมากๆที่ชนะเจ้าชรันมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นเลยนะคะสำหรับมวยคู่เอกในช่วงแรกนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่าเด่นผาด่างแดงรถดีจะชนะเพชรกาก้าระนองมวยไทยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 เข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นพี่น้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อรับเอาแนวทางข้อมูลฟอร์ม สิ่งดีๆของ นักมวยแต่ละรายการแต่ละตัวนะคะ เราได้มีข้อมูลไปแล้วเนี่ยข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามก็ขอให้กดติดตามนะคะ เข้ามาดูและก็ช่วยกันแชร์นะคะ และที่สำคัญที่สุดเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนนะคะ ออกตัวบังทุนกินสองข้างนะคะ ทัศนะดีๆ ข้อมูลดีๆ ที่ทางเซียนเปรี้ยวหามาเนี่ยเพื่อนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิกแฟนมวยทุกท่านเนี่ยหวังที่สุดว่าที่จะทำให้พี่น้องมีรายได้จากการเข้ามาชมในคลิปใน ช่องมวยช่องทีเด็ดมวยสดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ได้ประโยชน์ได้สิ่งดีๆไปแล้วก็ต้องแต่งตัวบังทุนกินสองข้างเอาเงินกลับบ้านกันนะคะก็มาต่อกันที่คู่รองในช่วงที่2ของรายการซึ่งจะทำการชกเป็นคู่ที่8นั่นเองนะคะ มาดูนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเจริญสุขบุญลานามวยไทยนะคะพิกัดน้ำหนัก120ปอนด์ค่ะนักชกวัย19ปีนะคะสูง165เซนติเมตรจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบุญลานามวยไทยนะคะชกมวยมาก็60กว่าไฟค่ะน้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัมนะคะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะหมัดต่อยแรงค่ะบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะเป็นมวยนักชกเป็นนักชกชาวกะเหรี่ยงนะคะ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนน ปังตอพอหลักบุญเมื่อวันที่12กันยายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก119ปอนด์ค่ะแพ้คะแนนธีรพงษ์ดาบทิศบางรักเมื่อวันที่3ธันวาคมที่สนามมวยรังสิตนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนนกุมารดอยเพชรยินดีอาคาเดมี่เมื่อวันที่26ธันวาคมที่สนามมวยรังสิตนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก119ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะชายโทนวออุรชาค่ะ พิกัดน้ำหนัก120ปอนด์นะคะนักชกวัย19ปีสูง170เซนติเมตรนะคะจากจังหวัดอุบลค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวออุรชาของเสี่ยฟิวนะคะ ชกมวยมาก็70กว่าไฟแล้วค่ะน้ำหนักปล่อยๆก็59กิโลนะคะเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเหนียวแน่นนะคะศอกคม3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่24ตุลาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ค่ะชนะคะแนน1พิชิตชอเที่ยงธรรมเมื่อวันที่21พฤศจิกายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้น็อกยก4ดอกไม้ป่าทอแทนไทยเมื่อวันที่26ธันวาคมที่สนามมวยรังสิตนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก121ปอนด์นะคะสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่นี้นะคะ เจริญสุขเสียเปรียบรูปร่างนะคะแต่ได้ความหนักแรงอาวุธคมนะคะ3ฟอร์มหลังนี่เขาเรียกว่าฟอร์มโรยลงไปเยอะสำหรับเจริญสุขแต่นั่นแหละ เจอตัวดีๆมาทั้งหมดเลยนะคะแพ้พวกปังตอแพ้ธีรพงษ์และแพ้กุมารดอยซึ่งเป็นมวยเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะแล้ววันนี้ได้ชกที่พิกัดน้ำหนัก120ปอนด์ซึ่งมองแล้วเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ใกล้เคียงที่สุดของเจริญสุขนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจริญสุขจะต่อยอยู่ที่พิกัด 118 19 นะคะ มาดูทางฝั่งชายโทนนะคะ ได้เปรียบรูปร่างนะคะ แต่เป็นมวยที่เขาเรียกว่าถ้าทำได้ในชายโทนจะเป็นพระเอกเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนอาวุธหนักๆนะคะ อย่างไฟล่าสุดที่พลาดแพ้น็อกเจ้าดอกไม้ป่ามา ไฟนั้นนะคะ ชายโทนทำเขาก่อนนะคะทำดอกไม้ป่าทำท่าจะร่วงแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็สุดท้ายนะคะ ดอกไม้ป่าก็มาได้ลูกสดคืนมานะคะทำเอาชายโทนถึงกับร่วงเลยนะคะพ่ายน็อกไปเลย นั่นก็บ่งบอกให้เห็นว่าชายโทนเนี่ยเป็นมวยที่โดนอาวุธหนักแรงไม่ได้นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าคางเปราะนะโดนอะไรก็หล่นง่ายนะคะ แล้วก็เวทน้ำหนักเนี่ยปกติชายโทนชกอยู่ที่เวท 123 เพิ่งล่าสุดที่บีบมา 121 แล้วไฟนี้บีบมา 120 เนี่ยดูแล้วว่าเวทเนี่ยบีบเยอะเลยนะคะ ซึ่งเจริญสุขจะดูแล้วได้เปรียบน้ำหนักนะคะ ชายโทนเป็นมวยตัวใหญ่ แต่มาต่อยเวทเล็กบีบมาไว้ 120 เนี่ยมองแล้วว่าเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟนี้มองแล้วเนี่ยทางฝั่งของเจริญสุขนะคะ มาเจอมวยอย่างเจ้าชายโทนเนี่ยเจริญสุขไม่น่าจะกลัวนะคะ เพราะเกรดมวยเนี่ยไม่ได้ว่าเหนือกันมากมายนะคะ ไม่ได้ว่าเหนือ เพราะว่าการผ่านเบอร์มวยเจริญสุขจะผ่านเบอร์ดีมามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ ที่ 8 นะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่าเจริญสุขบุญลานามวยไทยนะคะ จะชนะชายโทนวออุรชาค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 ค่ะ เข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ มารับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับสมาชิก FC ทุกท่านเลยนะคะ เพื่อนำไปเป็นประโยชน์นำไปสร้างรายได้ให้กับชีวิตตัวเองและครอบครัวนะคะ และที่สำคัญที่สุดเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างนะคะ เราเป็นผู้ได้เปรียบแล้วเข้าตัวถูกแล้วนะคะ จงใช้ความได้เปรียบนั้นให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ เพราะ ทุกวันนี้เนี่ยตัวแปรของผลแพ้ชนะในวงการมวยเนี่ยในการแข่งขันกีฬามวยเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ชี้ชัดว่าแบบนี้คือแพ้แบบนี้คือชนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ดีที่สุดเราต้องแต่งตัวซื้อขายบางทุนกินสองข้าง ชูใครก็ได้เงินนะคะ จากนั้นไปปิดท้ายรายการกันที่คู่ที่ 9 นั่นก็หมายความว่าเป็นคู่เอกในช่วงที่ 2 นั่นเองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงนะคะ เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ค่ะ พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะ นักชกวัย 24 ปีค่ะ สูง 171 เซนติเมตรจากจังหวัดชุมพรนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์จังหวัดระยองของเสี่ยสุรัตน์ทับทิมนรินทร์นั่นเองนะคะ ชกมวยมา100กว่าไฟต์แล้วค่ะ น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัมนะคะ เป็นมวยบู๊เตะขวาต่อยหมัดจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ เสมอคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนชยกรพอหลักบุญเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ แพ้น็อกยก 2 เฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะ พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะ นักชกวัย 19 ปีค่ะ สูง 170 เซนติเมตรจากจังหวัดยโสธรนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ชกมวยมา100กว่าไฟต์แล้วค่ะ น้ำหนักปล่อยๆก็ 63 กิโลกรัมนะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบขวางหน้าฟันศอก สวนฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะคะ 3 ไฟต์หลังก็มีชนะคะแนนแสนสนเอราวัณเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนมังกรขออภัยนะคะแพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่สนามมวยรังสิตนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะคะสำหรับมวยคู่นี้นะคะ ทางฝั่งของก็เรียกว่าไฟต์เนี้ยเป็นการ replay match ไฟต์ครั้งที่ 3 แล้วนะคะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยทางฝั่งของเพชรน้ำหนึ่งเคยชนะมาแบบโอ้โหเบียดกันมันมากๆเลยนะคะ มากินกันที่ปลายๆวันนั้นนะคะ ทางฝั่งของคิวทองทำมาดีๆแล้วก็มาฟันยางหลุดร่วงเลยแล้วก็มาแลกหมัดตรงที่ท้ายๆที่ปลายยก5เนี่ยค่ะ ที่ปลายยก4ต้นยก5อย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายก็กลายเป็นเพชรน้ำหนึ่งที่เอาชนะมาได้เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ จากนั้นก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ราชดำเนินนะคะ ไฟล่าสุดก็หมายถึงว่าเจอกันแล้วก็เสมอกันมาก็ขับเคี่ยวกันมาอย่างเมามันนะเมามันมากๆเลยนะคะคือเบียดกันเอียดอาร์ตเลย ต้นๆเนี่ยจะเป็นของเพชรน้ำหนึ่งก่อนนะคะ ทางฝั่งของคิวทองเนี่ยอาวุธอะไรจริงๆก็ดีหมดแต่ติดว่าเป็นมวยที่ถอยคือถอยเยอะเลยนะคะ แล้วไฟเนี้ยไปชกที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินส่วนใหญ่จะตัดสินเอามวยชิงคำนะคะ เอามวยเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมแต่คิวทองเนี่ยคือถ้าเดินเนี่ยอาวุธดีทำได้ดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ไฟที่ผ่านมาเนี่ยไฟแรกที่แพ้เนี่ยก็เพราะไปถอยเยอะเลย ถอยจังหวะถอยแล้วเปิดโอกาสให้ทางฝั่งของเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเดินขู่เดินออกแข้งเดินออกหมัดเดินไปจับตีนะคะ จับตีเขาก็ คือความครบเครื่องของเพชรน้ำหนึ่งอ่ะมีดีมากทั้งนอกทั้งในคือได้หมดนะคะส่วนทางฝั่งของคิวทองเนี่ยต้องรอให้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาหาแล้วคอยออกเขาเรียกว่าเอาทรงอ่ะนะคะคอยออกอาวุธคอยเตะคอยจับคอยตีแต่คือติดหนีไปนะทีนี้พอติดหนีไปปุ๊บเนี่ยกว่าคือพูดง่ายว่าจะต้องตกเป็นรองก่อนอะถึงค่อยมาไล่บี้ไล่กวดเขาตอนท้ายๆปลายๆเนี่ยถ้าไล่ทันก็ดีไปนะคะแต่พอไล่ไม่ทันเนี่ยอย่างไฟก่อนหน้าเนี่ยที่แพ้ไปเนี่ยก็คือไล่เขาไม่ทันนะคะไฟหลังสุดก็คือไล่ทันก็เลยตามตีเสมอเพราะฉะนั้นไฟนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่น้ำหนักเดิมก็คือ126ปอนด์นะคะ3ไฟหลังของทาง2ไฟหลังของทางฝั่งเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยต่อยไว้ที่พิกัดน้ำหนัก127ปอนด์ก็เท่ากับบีบลงมา1ปอนด์นะ2ไฟหลังของทางฝั่งของคิวทองเนี่ยก็ต่อยที่126ก็ถือว่าโอเคน้ำหนักเนี่ยอาจจะแบบว่าดีๆของเจ้าคิวทองนะคะแต่ด้วยความหลากหลายอาวุธมวยดีเนี่ยของเจ้าเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยยังไงก็ตามแต่สำหรับมวยคู่นี้นะคะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะแพ้ชนะอีกเรื่องนึงเกมก็น่าจะเป็นไปในรูปแบบของ2ไฟที่ผ่านมานั่นก็คือหมายถึงว่าคิวทองเนี่ยจะต่อยสไตล์รอจังหวะรอออกจังหวะ2ก็ปล่อยรอให้ทางฝั่งของเพชรน้ำหนึ่งเป็นฝ่ายเดินเข้ามาออกอาวุธใส่รอตั้งรับรออะไรประมาณอย่างนั้นทีนี้มันบางทีกว่าถั่วจะสุกงามันก็จะไหม้นะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่นี้เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์จะชนะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองย้ำแค้นได้อีกครั้งนะคะก็สำหรับคู่นี้นะคะก็แนะนำให้เล่นแบบแต่งตัวซื้อขายเข้าไปก่อนที่เพชรน้ำหนึ่งอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ค่อยออกตัวแต่งตัวเพราะว่าท้ายๆคิวทองถ้าจะมาก็ต้องไปปลายนะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมอย่าพลาดสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 ค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะเข้ามาเป็นครอบครัวเราเดียวกันกับเรานะคะมากดติดตามมารับเอาข้อมูลข่าวสารมาเป็นพี่น้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะเพื่อรับเอาสิ่งดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะเสาะแสวงหามาฝากกับพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะคะเพื่อให้ท่านได้นำไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะและก็ที่สำคัญเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างดีที่สุดนะคะโดยเฉพาะมวยคู่เอกเนี่ยเคยขับเคี่ยวกันมาแล้ว2ไฟเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นไฟที่3เนี่ยเกมก็ต้องมันเหมือนเดิมก็ต้องพลิกไปมาเหมือนเดิมแต่งตัวดีที่สุดค่ะชูใครเราก็ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC สมาชิก FC ทุกท่านเลยนะคะที่ได้เข้ามาร่วมรับชมรับฟังข้อมูลดีๆจากเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะคะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนก็ต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก FC ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ